เอายางบวมสองเส้น วิธีแก้ปัญหายางบวมแก้ยังไงครับท่าน
วิธีแก้ปัญหา
ทายามอง
วิธีแก้
ฮะ
ทายามอง
ไม่ใช่
ฮะ
วิธีปัญหายางบวม
เปลี่ยนยาง นึกว่าทา
นี่ นี่น่าสงสารพี่เขามากเลยดูสิ อันนี้ก็บวม เส้นนี้ก็ระเบิด นี่เห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
เส้นนี้ก็แตก
นึกว่ายางบวมทายาหมองหาย
สามเส้นเลย
อันนี้
ทีนี้ยางมันเสียพร้อมกันสามเส้น อยากรู้ว่ายางอะไรมีกี่เส้นครับ
เส้น ยางมันมีเส้นเดียวโดยทั่วไป
ได้อะไรนี่
ยางอะไรมีเส้นเดียว แต่ปัญหาเกิดที่ว่ายางมันบวม
อืม
อันนี้ยางบวมเกิดจากว่าหนึ่งนะครับ ใช้ยางผิดสเปค สองใช้น้ำหนักเกินขนาด
สามเติมลมจนเยอะเกินไป
ถูกต้องครับอันนี้อันนี้ลมแข็งโป๊กเลยดูสินี่บวมบวมมากเลยนี่นี่เส้นลวดโผล่แล้วนะ
แล้ว
กลัวมันจะระเบิดทิ่มตาวะ
ใครน่าจะขอรถคันนี้นะ
เดี๋ยวที่ถามเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเบิกตังค์ใส่
ครับ
ผมเอารถไปเดี๋ยวว่า ผมจ่ายไปแล้วสี่พันไอ้ห้าพันหนึ่งร้อยมันขาดอีกร้อยนึงผมไหน
เดี๋ยวช้างคุยหน่อยนะ อ่ะ
เดี๋ยวนะอะไรนะยังไง
ผมจะผมจ่ายไปห้าพันหนึ่งร้อยแล้วมันทั้งหมดมันห้าพันสองร้อยผมจะวิ่งไปกดตังค์ร้อย
อ่ะ อ๋อโอนไม่ได้โอนได้นะ
ผมจะกดผมจะกลับบ้านนะจะเบิกทีเดียวเลย
อ๋อ
ได้ได้ไปได้เลย
ตู้มันอยู่ตรงไอ้อะไรไอ้ปั๊มปตทตรงนี้
ผมต้องวิ่งวิ่งตรงนี้นึกว่าจะเลยไป
พี่เอามอเตอร์ไซค์ไปไหม
อ้าวว่าไงช่างแม็กยังไม่ได้คุยเลย
ช่างแม็ก
ครับ
เออเดี๋ยวผม
คืออย่างนี้
เออเดี๋ยวตั้งศูนย์แล้วก็ไปพร้อม
ยางเส้นนี้มัน มันรั่วหรือมันแตก
ยางเส้นนี้นะครับ
พี่ตั้งศูนย์ด้วยใช่ไหม
มันรั่วมาก่อนพอมันรั่วมาแล้วเจ้าของยางน่ะ ขับบดมามันก็เลยทำให้ยางแตกครับ
แล้วทำไมตัวนี้มันต้องแตกด้วยเนี่ยนี่
ครับตรงนี้มันแตกเพราะคุณภาพยางมันไม่ดีมันเสื่อมสภาพไปแล้วแต่ท่านน่ะยังฝืนใช้อยู่นะครับดูดิครับพศ โดนลบครับ
<laughs>
<laughs> เป็นไงครับช่างแม็กเห็นหมดแล้ว
ทำไมช่างแม็กมีตาทิพย์อ่ะ
ไม่รู้นะก็แค่ชี้ไปช่างแม็กเห็นว่าพศยางโดนลบออกไปครับ
<laughs> คืออย่างนี้ถ้ายางไม่มีปีพศ
ครับ
ไม่แนะนำให้ซื้อ
ไม่แนะนำให้ซื้อ
อย่างเช่นตัวนี้มันปีหนึ่งสี่
ครับมันมีปีหนึ่งสี่
อ่าถ้าเราลบปีหนึ่งสี่ออกเราก็จะไม่รู้
ครับ เราก็จะไม่รู้เหมือนยางตัวนี้ครับ
ครับ
ครับเอาลบออกไปเลยครับ
ก็คืออย่างนี้ถามพี่เขามาแล้วพี่ว่าผมไปซื้อยางเปอร์เซ็นต์อย่างดีตามร้านข้างทางทั่วไป
อ่า
แล้ววิ่งได้ไม่กี่วันเอง
ครับ
มันเป็นแบบเนี้ย
เอาดีกว่า
ครับ
ก็คือว่าตอนนี้ มันเศร้า
ทำมันเศร้าเหรอ
เออมันเศร้าเพราะตอนที่ไปซื้อยางเปอร์เซ็นต์ยางเปอร์เซ็นต์มันดีดีพอท่านเอามาใช้แล้วท่านเอาไปเหยียบขี้เหยียบโคลนเหยียบตมเหยียบเหล็กเหยียบอะไร
เหรอ อ๋อ
มันเศร้าครับ
มันเศร้า
เออเพราะท่านดูแลยางเขาไม่ดีเลย
มันไม่เหมือนยางอะไรครับท่าน
ครับ
ถ้ายางอะไรเนี่ย
อ่า
ไม่ได้เหยียบดินเหยียบโคลน
ไม่ได้เศร้าไม่ได้เหยียบดินไม่เหยียบมันก็จะอยู่ได้นาน
เออ มัน มันก็เลยไม่บวม
เอออันเนี้ย
โอ้ยคนละเรื่องละพี่น้อง
อ๋อ คนละเรื่องบอก
<laughs> คนละเรื่อง
ว้ายมันมันเป็นเรื่องเดียวกันเนาะอ่าสรุปแล้วก็คือ
<laughs>
ใช้ยางผิดประเภท
ใช่ครับ
เพราะตัวนี้มันจะต้องเป็นสองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบหก
ถูกต้อง
อ่าที่มาแต่คุณน่ะ
อ่า
มันช่วงโควิดเราตังค์มันน้อย
รถ รถพี่เขาเป็นรถไฮเลนเดอร์ตัวสูง
เออเป็นนั้นในรู้ตัวสูง
แล้วมันใส่ยางเตี้ย
อ่ามันใส่ยางเตี้ย
แล้วก็อัดลมแน่น
อารมณ์แน่น
แม็กตัวนี้ช่างแม็กอยากถามว่าแม็กลายนี้ขอบสิบหก
ครับผม
กับแม็กลายนี้ขอบสิบหกความกว้างเท่ากันไหม
ครับก็ว่าเท่ากันครับ
ออฟเซ็ตเท่ากันไหม
ครับออฟเซ็ตเท่ากันครับ
ความกว้างเท่ากันขนาดเท่ากัน
ครับ ขนาดเท่ากัน
มันแตกต่างอะไรรู้ไหม
มันแตกต่างแค่
ยาง
ยางกับลายแม็ก
ถูกต้องนี่ครับเห็นไหมเนี่ยอันนี้สองสี่ห้าเห็นไหม
ครับผม
อันนั้นก็สองสี่ห้า
ครับ
ตัวนี้จริงๆมันก็ต้องสองสี่ห้าถูกต้องไหม
ถูกต้องมันก็ต้องลงสี่ห้ามันจะรับน้ำหนักรถได้
ถูกต้อง
คุณไปใส่เล็กเกินไปรับน้ำหนักรถไม่ได้
<laughs>
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ามันก็เลยทำให้อย่างที่เห็นนี่แหละครับเศร้าครับเศร้าเศร้า
ครับ ถูกต้องแล้ว
โอเค
แล้วตอนนี้ช่างจันจัดล้อป้ายแดงให้พี่เขาแล้ว เป็นยาง Bridgestone สองห้าห้าเลย
สองห้าห้า
หกห้า
หกห้า
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดโอเคนะครับ
สองห้าห้าหกห้าหนึ่งเจ็ดกับสองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบหกอะไรใหญ่กว่ากัน
อ่าสองหกห้าใหญ่กว่า
ไม่ใช่ บางใหญ่ครับท่าน
ถูกต้อง
บางใหญ่ครับ
บางใหญ่ไง
บางบัวทองนี่กว่า
มันแค่มันใหญ่บางที่เอง แล้วบางใหญ่มาก
<laughs>
มันก็มันไม่ได้ใหญ่ทั้งมันแค่บาง
เราคุยเรื่องยาง
เราก็ไม่รู้
เราคุยเรื่องยางว่าระหว่างสอง
สองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกจะใหญ่กว่าสองห้าห้า
หกห้าสิบเจ็ด
ใช่
ถูกต้อง
เพราะว่าสองหกห้าคือความหน้ากว้างของหน้ากว้างของหน้ายาง
ใช่
สองห้าห้าคือเล็กลงมาสองหกห้าแต่รอบวงรอบวงขอบสิบเจ็ดกับขอบสิบหกคือได้รอบเดียวกันเท่าเท่ากันสองหกห้าจะสูงกว่านิดเดียว
ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง
เท่ากับสองหกห้าต้องใหญ่กว่าสองห้าห้า
ใช่เลย
เพราะว่าไม่เชื่ออย่างรถที่พอดีเงี้ยใส่สองสองห้าห้าอุ้ยพอดีเลยแต่ใส่สองหกห้าทำไมติด
เป๊ะเลย ใช่ครับ
เออ
จริงนั่นแหละ
นั่นแหละ
เหตุผล ก็เพราะมันใหญ่กว่าไงมันเลยติด
อืม
ถูกต้อง
แค่นิดเดียวเนี่ย
เยี่ยมเลยครับเอฟซีนะครับเพราะฉะนั้น
เส้นผมบางภูเขาบางครั้ง
ใครที่ใช้รถนะครับ ก็มาศึกษาเรื่องยางกันดีๆเด้อยางตัวนี้ที่เป็นบวมคือ มันเป็นยางไม่มีปีพศ เป็นยางไม่ผ่าน คิว ซี เป็นยาง เป็นยางเขาเรียกว่า
อย่างตลาดมืด
<laughs> เดี๋ยวๆมันมันลบออก